สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านครับผ
FC ทุกท่านครับ
ม
ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวย
เอ๊ะ ผู้ใดนี่ รู้จักกันบ่นี่มานั่งนำกัน
อย่าปากอย่าปาก
ฮะ
มื้อนี้เฮามาอย่างลึกลับ
ลึกลับ
แต่ยังก็แจ้งโตจังที่มันมีที่ไปที่มา
ฮะ แม่นบ่
มื้อนี้สิปล่อยเลข พระเขมรลึกลับ
โอ
ต้องแจ้งโตให้เขากับบรรยากาศให้เขาเจ้าเอิ้นอีหยังให้แมป
้ ครับ
กันกับคลิปที่เฮากำลังสิทำอยู่นี่
โอ้ให้ว่าเบิ่งแล้วบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเลยว่าเถอะไป
บ่ให้เป็นไผเพราะว่าเฮาลึกลับมาก
ลึกลับ
หลังจากที่เพิ่นห้ามว่าบ่ให้เข้าไปวัดมื้อวานนี่คือวางเลย
เมื่อวานบอก
เมื่อวานเพิ่นว่าห้ามเข้าไปวัดเด้อ
เพิ่นบอกว่า มื้อวานเด้อบ่ต้องมาดอกอาตมาติดกิจนิมนต์บ่อยู่
บ่
ผมก็ไปคือเก่า
ไปแล้วเนาะข้างหน้าอยู่ข้างว่าข่อยเห็นเจ้ากุ๊กกุ๊กกลัวๆซ่องหน้าซ่องหลังอยู่หั่น เอ๊ะเจ้าว่าข่อยขี่รถไก่ไปสังเกตว่าเอ้ามันสิเข้าไปลากอีหยังว่าเพิ่นนี่ว่าซั่นดอก
ไปสุดนี่ล่ะ
ว่า
ไปซ่องหน้าซ่องหลังเบิ่งเอ๊ะอาจารย์เพิ่นติดกิจนิมนต์อีหลีเพิ่นสิ ทำกิจของเพิ่นบ่เพิ่นสิปฏิบัติของเพิ่นบ่นะความคิดนะ
ครับผม ครับ
ไปซ่องๆอยู่หั่นล่ะ บ่เห็นอีหลี
บ่เห็นอีหลี
บ่อยู่เพิ่นบ่อยู่ ครับ
เอ้าคือว่าอาจารย์เพิ่นให้ตัวเลขให้ปัญหาให้ปัญหามาแล้วฉันจะไปเอาเวลาได้
อันนี้ไปมื้อนี้เด้นี่
โอ้ไปมื้อนี้
ไปมื้อนี้มื้อเช้านี่ก่อนสันเพล
ว่า แต่ว่าข่อยมีความคิดว่า
ฮะ
FC สิเลิกติดตามกับคลิปนี้แหละ สิเบิด FC กับคลิปนี้แหละครับมันบ่จังไรดอกข่อยว่าจังหันใจบ่ออกกับปานนั้น
ใจสิขาดก่อน
เอ้าบัดนี้เฮาก็มาเว้าเนาะ
ครับ ครับ
ในส่วนของตัวเลขเพิ่น
ครับ
เอางวดนี้เลยบ่เว้าเลยบ่คือจังได
ก็สิเว้าเลยตัว
เว้าเลย
แม่น
เจ้าไปหาเพิ่นแต่เมื่อใด แต่ตอนไหนแต่ตอนไหน
ไป มื้อเช้านี่ตอนสวยๆ ออกไปพอดีมื้อเช้าตื่นขึ้นมา6 โมงเช้ารับโทรศัพท์ ตอนแรกว่าสิไปแต่เช้าเลย
ครับ
FC ก็โทรมาหลายเทิงผู้ติดตามตัวเลขของพระเขมรลึกลับนี่ล่ะ
ครับ โอ้
เทิงอยากได้ผายัน
บู๊ยพยัน
รับสายแบบ
คือกันคันว่าพูดถึงพยันนี่คือกันเดี๋ยวนี้ก็เลย เขาเจ้าโทรมาหลายอยากได้พยันมันเบิดนี่เห็นไหนเบิดแล้ว
ครับ
รอปลุกเสกอีก5 วัน
ครับ
มาแน่นอน
ครับ
บัดนี้นี่ ให้ว่า หลายก็ตลาดบัด หลายก็ตลาดนัด
ครับก็สิได้อยู่ดอกเนาะแต่ว่ามีหลายท่านสั่งจองมาเดี๋ยวดิ
ครับ
บอกว่าสิ มัดจำไว้ก่อนได้บ่ผมว่าบ่ต้องดีกว่าขอให้ได้มาเดี๋ยวสิโทรแจ้ง
ได้ของมาแล้วค่อยเอาสั่นเพื่อความสบายใจเดี๋ยวเขาสิหลงสิลืมนะ
ครับได้ของมาก่อน แมน แมนแมนแมนเอาบัดนี้ ในส่วนของตัวเลขเนาะ มื้อเช้านี้ไป
ไปเมื่อเช้านี่
หลังจากที่รับโทรศัพท์เคลียร์แล้วก็ ปิดเครื่องแต่ว่าก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆท่านเนาะครับบ่ได้รับสายมันยากอีหลี
ยากอีหลี
ยากอีหลียากอีหลีครับ
อืม
ไปติดชั้นเพลพอดีครับก็เลยไปหน้าก่อนไป
ยาก อืม
เอาควายกินน้ำก่อน
อืม
ไปเอาควายกินน้ำแล้วไปเบิ่งกกมงกกไม้
อืม
หลังจากเพิ่นฉันเพลแล้วกะว่านี่ก็เข้าไป
อืม
ครับ พอดีเลยเพิ่นก็เรียบร้อยแล้ว
พอดี
ครับพอดีกับเวลาเด้
โอ้พอดีครับเวลา
ครับ
เอาจังที่ข่อยกับพอดีข่อยกำลังสิเปลี่ยนลมข่อยพอดีคือกันข่อยออกจังกันออกบ่ไหว โอ้ใจสิขาด เอามาเลย
ก็เลยไปนั่งสนทนากับอาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่า คำถามแรกเลยที่ถาม
นะ
ฝันไป
เจ้าถามเพิ่น
ครับ
หรือเพิ่นถามเจ้า
ผมถามเหรอเนาะ
โอ้บ่
ครับโอ้ยว่าสั่น บ้านในฝันดิว่าสั่น
อืม
บ้านในฝัน
เอาเพิ่นได้ตัวเลขมาใส่กัน
ฮะ
เพิ่นได้ตัวเลขมาใส่
เพิ่นเว้าคำแรกว่าบ่ทันได้ฝัน
อืม
อ่ะ เอา ก็คือว่าอัน คืนก่อนนี่เนาะคืนก่อนก็บ่ได้นอนแล้ว
อืม
ก็มีอาการบงเนาะเราก็เว้าสู่ฟังย้ายบ่งนอน3หม้อง
อืม
ตี 5จังค่อยมานั่งอยู่ไอ้โต๊ะไม้ข้างหน้าจังค่อยได้งีบ
อื ม
ครับบัดนี้เมื่อคืนนี้ได้นอนอยู่
อืม
ครับ ตอนบัดนี้เพิ่นว่าบ่ทันฝัน บ่ทันฝันเพิ่นก็เลยบอกว่า วันที่5ค่อยเข้ามาเด้อ
วันที่5จังไดเลขมันออกวันที่1ที่ไปเขาว่าวันที่5บอกได้ฮอด7ตัวบนตัวหั่น
ก็เลย นี่เลยคำเว้าเดียวกันเลยผมก็เว้าจังซี่ล่ะ
บ่
แม่นพอดีเราก็เลยหัวเราะ <laughs> ว่าซั่น
อืมแล้วหัวเราะ
แม่นก็เลยหันไปเว้ากับไอ้พอดีมีน้องคนนึงมาถ่ายน้ำปลาคาไปเพิ่น
อืมอืม
โอ้บ่เข้าใจความอาตมาตัวนี้ว่าซั่นคือปึกแต่ว่าซั่นแล้ว
อืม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 
โอ้ ว่าซั่นดอกพอเราเว้าจังซั่นก็เลยเก็ต
อืม
ก็เลยเข้าใจโอ้ว่าซั่นดอก
อ๋อบางอ้อ
บางอ้อเราเว้าจังซั่นน่ะ
โอ้โห อืม
วันที่5ค่อยเข้ามาใหม่
อืม
ผมก็ว่าวันที่5จังไดวันที่5มันเลขออกแล้ว
อืมอืม
เลขออกวันที่1สิผมว่าวันที่5จังไดนะเราก็เลยห่าวก็เลยหัวเราะนะ
อืมจะได้หัวเราะคำว่าหาวนี่แปลว่าหัวเราะเด้อพ่อพี่น้องเด้ออืม
แม่น ครับ เอ้าคือว่าบ่ทันได้ฝันว่าซั่นดอก เพิ่นเลยว่า มันเป็นเลื่อนๆล่างๆ
อืม
ก็สิชัดตัวเดียวหั่นล่ะฟังเว้านะ
เรื่องล่างๆแต่ว่าเพิ่นหั่นกะให้ปัญหามาอยู่
แม่น วันที่5ค่อยเข้ามาใหม่
ครับผม
มาเอากุ้งว่าซั่น
อืม
ผมก็เลยเอ้าอาจารย์สิไปสอนกุ้งซะบ่ว่าซั่นดอกวันที่5 <laughs> เราว่า
โอ้ เป็นเลขแล้วล่ะ
ฮะ
คันวางสั่นเนาะ วันที่หาค่อยเข้ามาเอากุ้งนี่คือปัญหาเพิ่นละ
กะ สิตีบ่
หืม
สิตีบ่
ตีแล้วครับ
ฮะ
ตี
ลองให้เพิ่นตีให้ซะเตียงจังได
โอ้บอกโอ้หมายถึงว่าเขาผมกำลังเว้าอยู่นี่ว่าให้เพิ่นตีให้
ครับ
ผมเข้าใจว่าเจ้าถามข่อยว่าให้เพิ่นตีบ่จังซี่นะเอาลองว่าเบิ่ง
อ๋อ บ่เพิ่นบ่ตีนี่เพิ่นบอกซ้ำนี่
เอ้า
แต่ว่าเฮาเนี่ยสิตีบ่
โอ้เฮาก็ตีนะเนาะสิมาวิเคราะห์กันแล้วเนาะ
ฮะ บ่
เพิ่นบ่ตีเลขให้น่ะ
แม่น เพิ่นบอกมาซ้ำนั่นเด้
บอกมาซ้ำนั้นแล้วเพิ่นให้รายละเอียดอีหยังมาพ่อเป็น เข้าๆมาบ่ว่าสิจังได
เพิ่นบอกว่ามันเป็นเลื่อนๆลางๆบ่ทันได้ชัดเจน
อืมอืม
ครับเพิ่นว่าจังซี่
อืม
บาดนี้ก็ แล้วสุดท้ายเพิ่นก็เลยบอกว่า ทุกงวดก็ฝันทีเดียวหั่นล่ะบ่ได้ฝันหลายเทื่อ
เลื่อนล่างก็คือเลข
แม่น ก็คือเลขอยู่ที่แน่ๆคือเลขหาที่เพิ่นบอกว่าวันที่หานั่นล่ะ
เอาจังซี่
ฮะ
อีกจักมือสองมือหรือมือใดว่างเจ้าเข้าไปตามอีกเพิ่นสิคอยเผยออกมาทีละนิดทีละนิด เชื่อข่อยบ่คือสวดคืองวดบางหนึงหั่นน่ะเพิ่นค่อยเผยออกมา
แม่น ผมถามว่า ฝันว่าจังได เว้าความฝันให้ฟังได้บ่
ถามมาเล่าน่ะ
แม่นถามจังซี่เลย
เล่าวางไหนที่นี่
อย่าให้เว้าเถาะ ฝันนิดหน่อยนึงเลยแล้วว่า
อืม
แล้วก็ว่าจังซี่แหม
อืม
ก็เลยว่าเอ้า ก็สิจังไดซั่นสิให้เอา ผมพอสิตีเลยแล้วขณะอาจารย์ว่ามาจังซี่ว่าซั่นดอก
อืม
คือสิทาให้แจ้งๆก่อนค่อยสิมาบอกมา เว้าให้ FC ฟังได้จังซั่นบ่เราว่า
อืม
ผมว่า
อืม
เอ้าเดี๋ยวหาไปซ้ำคนอื่นก็สิว่าไปลอกการบ้านเขาเราว่า
อืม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 
เขาก็แสดงว่าเราให้เราที่จังซั่นเนาะโอ้แม่นบ่
แม นแม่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 น
แต่ว่าเราบอกว่าเลื่อนๆล่างๆนี่นะ
<coughs> เราเลื่อนล่างนี่คำว่าเลื่อนล่างเลื่อนล่างกุ้งแท้ บ่แม่นเลื่อนบ่แม่นเลื่อนล่างหา
เนาะ
อืม
บ่แม่นเลื่อนล่างหาเนาะ
เลื่อนล่างคิดว่าเป็นเลื่อนล่างกุ้ง เราบอกว่าตัวไหนเลื่อนล่างบ่
บ่ได้บอกว่าตัวไหนเลื่อนล่าง
อืม
วันที่ห้า
ปัญหานี่ฮือคำว่าเลื่อนล่างของเรานี่สิเป็นปัญหามานำอีก
วันที่ห้ากับกุ้ง
วันที่ห้าแหมเป็นไปได้อยู่บ่เสียให้เข้าไปวันที่ห้าเอาถามอีหลี
แม่น อันนี้มันเป็นไปบ่ได้คือให้เลขหาแล้วล่ะแต่ว่าคำว่าเลื่อนล่างนี่ที่นั่นบ่
แม่น
คำว่าเลื่อนล่างเนี่ย
ฮะ
เราสิให้ปัญหาเลขมาบ่ คำว่าเลื่อนล่างคำว่าบ่ชัดนี่อาจสิเป็น มันสิเป็นตัวเลขบ่คำนี้เนี่ยนะ
เลื่อนล่างบ่ มันสิเป็นหยังล่ะครับว่าเลื่อนล่าง
จังว่าเราต้องมานั่งคิดอีก FC ผู้ละผู้เพิ่นฟังอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นคิดออกแล้วบางคน
เลื่อนล่างนี่เนาะมันสิเป็นศูนย์ซะบ่เลื่อนล่าง
ผมก็มีความคิดวางซั่นแต่ว่าบ่กล้าเว้าเพราะว่า FC ส่งอยากถ้าให้แต่ผมอยู่
บ่ แต่ว่าเราบอกไปเอากุ้งเด้ล่ะ เราบอกไปเอากุ้งดิวันที่ห้า
วันที่5ไปเอากุ้งกุ้งก็มี9ก็มี7
อืมก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
กุ้งมันมีเกล็ดเด้
ครับ
แม่นบ่
แมนเอ้ยบ่มีกุ้งเออกุ้งมีกาบกุ้งบ่มีเกล็ด
กุ้งมันมีกาบมีกาบ มีกาบกับมีเกล็ดนั่นล่ะกาบกุ้งเกล็ดนี่ล่ะอันเดียวกัน
มา เออ
แต่ว่ากุ้งเก้ากุ้งเกล็ดก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตีเลย
ฮะ
57 59
เอาจั่งซี้รถบ่
เอาสั้น หรือเจ้ามีความคิดเห็นแตกต่างเลยซั่น
ฮะ
เจ้ามีความคิดเห็นแตกต่างเลย
ผมมีความคิดเห็นว่า ผมเห็นบ่แตกต่างหรอก
จะน่าสิตีเป็น57 59คือกันแม่นบ่
แม่นแม่น แต่ว่าสิเป็นเจ็ดหรือเป็นเก้านี่หานี่ยืนอยู่แล้วคิดว่าเพราะว่าเราเว้าเลขหามาเด้แม่นบ่
หายืนหายืน
หายืน หรือสินอน
คิดว่าสิบ่นอนดอกเพราะว่ายังบ่เดึกปานใด
ฮะ บ่
สิเดึกๆกว่านี้จักหน่อยค่อยสินอน
เดี๋ยวหายืนปุ๊บ ถ้าตีเอากุ้งเนาะกุ้งเจ็ดกับเก้าเนาะ มันก็สิมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะไป
เนาะ
ครับเป็นเลขสองตัวเนาะ
จะสิเอาเลื่อนล่างมาซะ
ศูนย์น่ะบ่
ศูนย์
059 057จังซี่บ่
แม่น ว่าแล้วก็เอาไปใส่หลังนี่ศูนย์น่ะ
หลังคือหน้า
หลังแล้วเราว่าเลื่อนล่างสุดท้ายเด้ ถ้ามาเลื่อนล่างเราเว้าสุดท้ายเด้
บ่เราเอาก่อนหมู่ที่เลื่อนล่างนะ
โอ้บ่
แม่น
เลื่อนล่างก็เอาใส่ทั้งหน้าคันว่างซั่น
เอาศูนย์ใส่หน้าบ่
นี่แล้ว
059 057นี่บ่
มันอาจจะเป็น 59 57นี่แหละ
บ่ เอาจังซี่นี่คือความเห็นของเฮาเนาะ
เออ
แม่นครับถ้าจังได FC
ไปตามอีกรอบซะ
ที่รับฟังเนาะ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งดู คิดเห็นว่าจังไดเนาะ
เออนั่น แม่นแม่นให้ FC เป็นผู้ตัดสินใจนำมีส่วนร่วมมันเถอะ
แม่น มาตีซอยกันไปเนาะมาตีซอยกันแต่ว่าที่แน่ๆถ้าให้ผมตีเด้อ ผมตีได้57กับ59เท่านั้น
เราก็สิเฮ็ดคืองวดที่แล้วนี่ล่ะงวดที่แล้วเราก็บ่บอกมาโลดดิเลข
ฮะ บ่บอกดิ
เราก็สิเว้าจังซี่ไปเที่ยวรุ่น
เออ
เราก็สิค่อยเว้าเผยกระจ่างกระจ่างขึ้นมาเนื่องจากว่าเราอาจสิไปนิมิตเพิ่ม
ค่อยเผย ก็เป็นไปได้
แล้วก็สิค่อยกระจ่างเผยกระจ่างกระจ่างมาจนในที่สุดก็บอกว่า05เด้
ครับ อืม
แม่นบ่ซั่น
แมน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 
วันนี้ก็สิคือกัน ผมคิดว่า
เนาะ คิดว่า
นะแต่ว่า
เป็นไปได้ครับ
ผู้ใดที่ถึงสิตีในกรณีจังไดถึงสิวิเคราะห์ไปในแนวใดแต่ว่าผมก็ยังดีใจอยู่เพราะว่าเลขเราหางเดียว
ครับ ครับ
นั่นล่ะเราสิให้หางใดเท่านั้นล่ะหางเดียวคันเฮาตีจังซี่มันหลายเด้นี่
โอ้ ครับ
แม่นบ่
แมนแมนแมน
สิเป็นสับสนไปเลยเป็นหลายไปเลย
อืม
เนาะ
แมนแมนโอ้เดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้ออันในจากหน้าที่เหรอครับนี่
11แล้วค่ะ
บ่อัน คันเฮาสิเว้ายาวไปกว่านี้ขออนุญาตถอดหมวกก่อนได้บ่
บ่หันใจบ่ออกบ่
หันใจบ่ออกแล้วนี่กำลังสิใจขาด
คือเฮาสิสวัสดีรัฐ FC โลด
อันให้เว้านำแหน่
เอ้า
เนาะ
อันงวดที่แล้วมันบ่
โอ้
พอดีไปมันบ่เพิ่นยื่นไข่ให้เอานี่ไข่มันบ่
น่ะ
ครับ
คันบ่นี่ก็ให้ตีหัวเจ้าของมันบ่เพิ่นอันนั้นเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังดิ
อืม แม่น
อันนี้เพิ่นบอกอะดินี่
เนาะ
เพิ่นว่าเอาวันที่5ค่อยมาเด้อมาเอากุ้ง
เอออยู่ที่ว่ากุ้งสิเป็นเก้าหรือเป็นเจ็ดแต่ว่าถ้าในความคิดของคนมีโชคเด้อ
เก้า
กุ้งนี่ตีจังไดก็ตีเก้า
แม่น
อืม
ถ้าโดยตัวเองบ่เคยตีเป็นเจ็ดกุ้งนี่
กุ้งอย่าลืมมันมีกาบมีเกล็ดเราก็ต้องตีไปนำ
แม่นๆอันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละคนสิบ่คือกันเด้
อืม
บางคนเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นผมฝันนี่คือ กุ้งนี่เป็นเก้าโลด
อืม
เนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่
เพราะว่าเพิ่นบ่บอกเป็นโตอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ไผมันเนาะไผมัน
อืม
เพิ่นบ่บอกเป็นโตอยู่แล้วงวดว่าหันเพิ่นก็วางซั่นบ่
ครับมือแรกที่เข้าไปเพิ่นวางสั่น
หั่นล่ะหั่นล่ะ
ครับมือรุ่นมากพี่ดิเพิ่นคอยจังบอก
ก็เอาไว้จั่งซี้ซะก่อนมื้อสองสามมื้อมาก็บอกซะก่อนก็หาตัวเดียวคือเก่าน่ะ
ครับ โอ้เดี๋ยวเด้อดีเด้อมีที่เด็ด
อืม อืมเอา
นาสิมาลาง
เพิ่นมา
เออ
นั่นเด้แม่นแล้วมา
<laughs> เริ่มสิเผยข่อยว่าเจ้าจำบ่เบิดซื่อๆดอกเดี๋ยวนี้เพิ่นสิบอกแล้วล่ะ ข่อยว่าเจ้าลืมวรรคไหนวรรคหนึงแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เป็นจังซี่
บอก
เป็นหยังคือว่าน่าจะมาลางค่ะ
ก็บ่ฮู้เพิ่นบอกว่าจังซี่แหม
เอ้า
น่าจะมาลาง
น่าจะมาลาง
ฟังมื้อนี้แม่นบ่เพิ่นว่าเอ้า คือบ่บอกมันบ่ได้ฝันว่าวันเล่นล่างเอ้า
แม่น
บ่ได้บอกนี่แต่ว่าเดี๋ยวเขาสิว่าเอาของเฮาเอาผู้อื่นมาหลอก
เออแม่น
อืม
มันแปลว่าจั่งใดอันนี้คือ
เพิ่นวางซั่นล่ะ
อืม
ความหมายดอกเดะนี่
เนาะแสดงว่าบอกมาแล้วล่ะอยู่นี่
อืม
นั่นล่ะ
ล่ะ
บอกแล้ว
เนาะเออ
อืม
บอกแล้วล่ะ
กับอีกแนวหนึงว่าน่าสิมาลางนั่นน่ะบ่บอกจังไดน่าสิมาลางเลขตัวเดียวสิมาลางได้จังได
แม่น
แม่นบ่
บ่บอก บ่บอกตัวเลขจักอันแต่ว่าสิมา
อยู่ในนี่ล่ะเนาะอยู่ในนี่ล่ะ
โอ้โหปัญหาน่ารักเหลือเกินคุกขีอโนเนะขนาดเลย
ลาง
ปัญหา
ตียากมากเลยเห็นบ่
เออเออ
เอากะจังสั้นตัวเบิดแล้วแหม
เอาสั้นตะ FC เห็นว่าจังไดกะ คอมเมนต์ให้ผมหน่อยเด้อใส่คลิปก็ได้
โอ้ยเหงื่อแตก
เอาจังไดก็เอาซ้ำนี้ตัวเนาะ
เป็นจั่งใดก็
ครับผมขอบ
เอาขอบคุณ FC
ติดตาม
ครับผมขอบคุณ
หลายๆครับขอบ